ขึ้นรถก่อน เสี่ยวหยางจะให้ของขวัญคริสต์มาสฉันเหรอ แค่ของขวัญธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง เขาดูคาดหวังมากเลยนะ ของขวัญของฉันจะทำให้เขาผิดหวังหรือเปล่า ถึงไม่ให้ของขวัญก็ไม่เป็นไรนะเสี่ยวหยางแค่สวมเสื้อเชิ้ตให้ฉัน ดูก็พอแล้วนะ ในแกล้งภรรยานี่สนุกจริงๆ พวกเราเข้าเมืองไปหาอะไรกินกันก่อน แล้วก็ค่อยไปสวนสนุกนะ ได้สิ หลังมื้อเย็น อย่าพลัดหลงไปล่ะ อืม เสี่ยวหยางจู่ๆฉันก็ไม่อยากขับรถไปสวนสนุกแล้วสิ ทำไมล่ะ ฉันอยากนั่งรถไฟใต้ดินไปด้วยกับนายนะ ใกล้ๆนี้มีรถไฟใต้ดินที่ถึงเลยพอดี ได้ฉันตามใจตามสบายนายเลยนะ แอบทำอะไรท่ามกลางผู้คนเบียดเสียดดูน่าสนุกกว่า ปกติฉันชินกับการเบียดในรถสาธารณะแล้วแต่เฮ่อหลาง เขาจะรู้สึกลำบากหรือเปล่า เบียดเกินไปหรือเปล่า เสี่ยวหยางรู้สึกไม่สบายตัวหรือเปล่า กระดุกกระดิกไม่ได้เลย โอกาสดี โชคดีที่ไม่มีใครมองเห็น เขาดูเหมือนจะกลัวถูกคนอื่นเห็นเอามากๆ แต่ฉันอยากกลับแกล้งเขามากกว่าเดิม จั๊กจี้ เอาละไม่แกล้งนายแล้วนะ ไว้เดี๋ยวค่อยแกล้งใหม่